พี่น้องมันตากซีน ตากซีนหมูทำหมูแดดเดียวตากไว้ใกล้ๆฮีเตอร์พี่น้องเบิ่งผู้ใดมานั่งเฝ้านี่พี่น้อง ดูใครมานั่งเฝ้านี่พี่น้องจ๋า
Oula.
<laughs> ผู้เฝ้าซีนพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเลี้ยงแมวให้ลูกสาวใหญ่พี่น้อง ลูกสาวใหญ่ไปเที่ยวศรีลังกา ไปเที่ยวศรีลังกา เอาแมวมาฝาก ไปเกาหลีมาแล้วก็ไปศรีลังกาต่อ อีกบ่กี่เดือนก็ไป
Aussi.
ญี่ปุ่นต่อ สนุกเที่ยวแต่ว่างวดนี้ไปกับน้อง
Je peux t'installer, je sais pas, je crois que c'est ouvert. Ouais.
ไว้ หมูแม่ลานีมาคอยจะไปหับไปส่งไปส่งโรงเรียน
Hello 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 Hello
<laughs> นั่นไปแล้วนะนั่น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 
Hello Hello. C'est quoi tu me tapes là? C'est quoi ça? Regarde toute cette graisse.
<laughs> ลูลูเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวพี่น้อง เลี้ยงหลาน มีหลาน ขนจะมามาน่ะน่ะน่ะมันหลอกกัดมือเฮาแล้วนี่โอ้ย มันสิตกดอกกระเป๋าน่ะนะพี่น้อง ขนโลนบ่โลนเด้พี่น้องแมว แมวมีขน มาเด้อ
C'est quoi ce C'est quoi ce merde? C'est quoi ce merde?
อืม มาเด้อมา กินทอดซี้นนำกัน
T'as pas peur pour la viande séchée?
ฮะ
T'as pas peur pour la viande séchée?
โอ้ย J'ai mis dans la cuisine ลูกแมวไว้ในครัวยามมื้อคืนละหนุยบัดนี้ตอนนี้แม่เอามาไว้นี่
Ouais, mais là.
Quand je reviens là, je crois que tout va bien ลูกย่านแมวมาน่ะพี่ น้องเบิ่งนี่
Pas sûr, tu peux pas le mettre vite fait dans la cuisine?
นี่มันเฝ้าเออข้อยสิไปไว้ในครัวก่อนพี่น้องสิไปส่งลูกโอเคโอเคไว้ในครัวเอาพี่นะพี่น้อง มันจอบอยู่นี่ข่อยเผลอมันสิมานั่น